ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sanonoi Story นะคะ วันนี้เรามีนิทานสนุกๆมานำเสนอเรื่อง ลูกเป็ดงาม นิทานทุกเรื่องเราเขียนขึ้นมาใหม่ และจัดทำขึ้นมาจากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานนัก มีหญิงสาวคนหนึ่ง รูปร่างอ้วนผิวสีแทน อีกทั้งใบหน้าของนางนั้นยังดูเกลอะค่ะ เต็มไปด้วยเม็ดสิวเม็ดโตๆ นี่ลูกเป็ด ตกลงเธอจะไปกับฉันหรือเปล่า ไปก็ได้ มะยมเป็นเพื่อนสาวคนสวยของลูกเป็ด ได้ชวนลูกเป็ดไปทำงานที่บ้านของเศรษฐี ทั้งเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก แต่ไม่เคยถูกคอกันเท่าไหร่นัก มะยมมักจะมีนิสัยชอบหลงตัวเอง เพราะนางถือว่าตนหน้าตาดี มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบมากมายไม่เว้นแต่ละวัน แต่มะยมก็เล่นตัว แถมยังหัวสูง จึงไม่ตกลงปลงใจกับชายหนุ่มชาวสวนชาวไร่ ส่วนลูกเป็ดนั้นเป็นคนขยันอัธยาศัยดี แต่ข้อเสียของนางนั้นก็คือคนปากกล้า แต่จริงใจด้วยรูปร่างหน้าตาที่อ้วน แถมมีใบหน้าที่ไม่ได้งามอะไรนัก จึงไม่มีชายหนุ่มคนไหนชายตามอง ฉันสองคนมาแล้วจ้าท่านเศรษฐี
เออเออไหว้พระเถอะเองสองคนมาได้เวลาพอดีเลย
เศรษฐีร่างท้วม ได้บอกให้หญิงสาวทั้งสองไปช่วยปัดกวาดทำความสะอาดห้องนอนของลูกชายตน
ทำให้สะอาดนะพรุ่งนี้ลูกชายข้าจะกลับมาอยู่บ้านแล้ว
ลูกชายของท่านเศรษฐีเขามีนามว่ามานพ นายมานพทำงานรับราชการอยู่ต่างจังหวัดทางภาคเหนือ เอ็งเป็นอะไรมะยม ยืนยิ้ม เฮ้ย รีบๆช่วยกันเก็บกวาดเถอะน่า จะได้เสร็จเร็วๆ ข้าหิวแล้ว โธ่ ลูกเป็ด เอ็งก็คิดแต่เรื่องกินนะ เสียบรรยากาศข้าหมด มะยมเธอกำลังคิดถึงคำพูดของท่านเศรษฐี อะไรของเอ็งข้าไม่เข้าใจ โอ๊ย เอ็งนี่นะ ฉันกำลังคุ้นคิดว่าลูกชายเศรษฐี หน้าตาจะหล่อเหลาหรือเปล่านะสิ ไร้สาระ หล่อไม่หล่อแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเองฮะ มะยมตีแขนเพื่อนดังเพี้ย ก่อนที่นางจะบอกให้ลูกเป็ดเข้าใจ ว่าตนเองนั้นมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมีสามีที่ร่ำรวย เสร็จสักทีนะ กลับบ้านกัน แต่ก่อนที่ทั้งสองจะกลับบ้าน ท่านเศรษฐีร่างท้วมได้เรียกทั้งสองคนมาหา
พรุ่งนี้พวกเองมาอีกนะ ข้ามีงานให้ทำเยอะแยะไปหมด แล้วนี่อ่ะข้าจ้างเองสองคน
ขอบใจนะจ๊ะท่านเศรษฐี เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันสองคนจะรีบมาแต่เช้านะจ๊ะ เมื่อเป็นอันตกลง ทั้งสองก็ได้ล่ำลาชายร่างท้วมกลับบ้าน อีกฝั่งของมานพ
เป็นอะไรฮะมานพไม่ดีใจหรือยังไงที่จะได้กลับบ้าน
เพื่อนสนิทของชายหนุ่มเห็นสีหน้าและมีความกังวลใจอย่างเห็นได้ชัด จึงเอ่ยถามด้วยความสงสัย
ข้ากำลังคิดว่า พ่อเรียกข้าให้กลับบ้าน น่าจะเป็นเรื่องผู้หญิงแน่ๆเลย นายหมายความว่ายังไงเล่า
มานพได้อธิบายให้เพื่อนฟังว่าพ่อของเขานั้นต้องการให้เขามีแฟนและแต่งงาน เพื่อจะได้มีหลานให้ทันที
แม่ ก็ธรรมดาแหละเพื่อนเอ้ย เองเป็นลูกคนเดียวนี่นา พ่อก็ต้องหวังกับเองเป็นธรรมดา แต่ข้ายังไม่พร้อม
แม้จะรู้จุดประสงค์ของพ่อคืออะไร แต่ชายหนุ่มก็ไม่ขัด ท่านเศรษฐีทำไมท่านถึงเรียกมะยมกับนางลูกเป็ดให้เข้ามาทำงานล่ะขอรับ คนทำงานถามเช่นนี้ก็เพราะว่าที่บ้านของเขานั้นมีคนใช้เต็มไปหมด แต่ชายร่างท้วมก็ยังจะหาคนมาช่วยอีก
เอ้ย เรื่องนั้นเองไม่ต้องอยากรู้หรอกนะ ไปทำงานต่อไป
ขอรับ เช้าวันถัดไป
อ้าว มากันแล้วเหรอลูกพ่อ มาให้พ่อกอดให้ชื่นใจหน่อยนะ
ทั้งมะยมและลูกเป็ดนั้นเพิ่งเคยเห็นลูกชายเศรษฐีเป็นครั้งแรก คุณพระนี่เทพบุตรชัดๆ ลูกเป็ดอุทานออกมาอย่างลืมตัว นี่เป็ดน้อย เอ็งหยุดเลยนะ คนนี้ข้าจอง มะยมรีบดักคอเพื่อนไว้ก่อน ชายหนุ่มหันมาเห็นมะยม ก่อนจะส่งยิ้มให้แก่หญิงสาว แต่เมื่อเห็นใบหน้าของลูกเป็ด กลับเมินหน้าหนี เหมือนเธอนั้นไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น ทำให้หญิงสาวรู้สึกเสียหน้า แต่นั่นลูกเป็ด เธอก็ไม่ใช่คนคิดมากจึงปล่อยผ่าน
นี่มายมและลูกเป็ดนะ เป็นพี่เลี้ยงของลูก พี่เลี้ยง ลูกโตแล้วนะครับพ่อ ทำไมจะต้องมีพี่เลี้ยงด้วย เอานะลูกไม่ได้อยู่บ้านมานานแล้ว จำเป็นต้องมีพี่เลี้ยง เชื่อพ่อ
ผู้เป็นพ่อทำตัวมีพิรุธจนลูกชายเดาไม่ถูกว่าเขานั้นจะทำอะไรต่อไป มานพ อ๋อ อะไรของเธอลูกเป็ด มีอะไรหรือเปล่า ฉันตกใจหมดเลย นี่มะยม เธอจำมานพเพื่อนของเราสมัยก่อนได้ไหม พวกเขานั้นเรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่สมัยยังเล็ก แถมยังเล่นด้วยกันบ่อยครั้ง แต่มะยมกลับจำมานพไม่ได้ มีแต่ลูกเป็ดเท่านั้นที่จำชายหนุ่มเพื่อนของตนได้ เพราะเธอนั้นมักจะถูกเพื่อนๆล้อเลียนอยู่เป็นประจำ
คุยอะไรกันพวกเธอ
เปล่าค่ะ ฉันจำได้ว่ามานพเป็นเพื่อนของเราสมัยเด็กๆนะคะ มานพที่ได้ยินเช่นนั้น ตนก็นึกออกทันที จนกระทั่งอยู่ไปอยู่มา ทั้งสามก็เริ่มกลับมาสนิทสนมกลมเกลียวกันอีกครั้ง แต่แล้วมะยม เธอก็มักจะสนิทกับมานพ จนกระทั่งลูกเป็ด รู้สึกว่าตนนั้นไม่อยู่ในสายตาของชายหนุ่ม แต่แล้วเวลาผ่านไป ลูกเป็ดก็ทำงานอย่างขมักเขม้นขยันขันแข็ง จนท่านเศรษฐีทั้งรักทั้งเอ็นดูลูกเป็ด และสนใจในตัวของหญิงสาวอย่างมาก ลูกเป็ดมักจะถูกมะยมและมานพล้อเลียน จนกระทั่งอยู่ไปอยู่มาเวลาเนิ่นนานวันเข้า มะยมก็เริ่มเผยท่าแท้นิสัยของเธอ ที่ทั้งขี้เกียจ ขี้คร้าน แถมยังต้องการที่จะอยากได้สามีรวยเช่นมานพ ในขณะอีกด้านของลูกเป็ด เธอหมดความคิดแล้วว่าอยากจะได้มานพมาครอบครอง ย้อนกลับไปในสมัยตอนเธอยังเล็ก เธอนั้นได้แอบชอบหลงรักมานพมาตลอด
ลูกเป็ด มะยม วันนี้เพื่อนของฉันจะมาที่บ้านนะ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก
มะยมเธอขานรับพร้อมกับยินดีที่จะรู้จักเพื่อนๆของมานพ แต่ลูกเป็ดเธอกลับนิ่งเฉย เพราะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องแนะนำตัวเธอให้เพื่อนๆเขาได้รู้จัก จนกระทั่งเพื่อนของชายหนุ่มมาที่หน้าประตูบ้าน มะยมเป็นคนไปเปิดประตู ชายหนุ่มเห็นหญิงสาวด้วยความงามเป็นธรรมดาจึงต้องเหลียวมอง แต่มะยมนั้นกลับทำสีหน้าเมินเฉย อีกทั้งยังใช้คำพูดจาไม่น่ารักไม่น่าฟัง ต่างกับลูกเป็ดอย่างสิ้นเชิง ลูกเป็ดเป็นคนอัธยาศัยดี จึงได้พูดคุยกับเพื่อนของมานพได้เป็นอย่างดี อีกทั้งวันนี้ นายเศรษฐีผู้เป็นพ่อของมานพก็ได้หาอาหารมาจัดเลี้ยงให้แก่ลูกชายตน และแล้วด้วยความที่ลูกเป็ดนั้นเป็นคนทั้งเก่งและฝีมือดี เธอมีเพียงอย่างเดียวที่ผู้คนมองข้าม ก็คือหน้าตาที่สิวเห่อเต็มใบหน้า อีกทั้งร่างกายที่ดูค่อนข้างจะอวบอ้วน ใบหน้าของเธอนั้นมีแต่สิวเม็ดโตๆ ในบรรดาเหล่าหนุ่มๆกำลังนั่งกินกันอย่างอร็ดอร่อย นายเศรษฐีจึงเรียกลูกเป็ดมานั่งกินด้วย ต่างจากมะยม มะยมพยายามทำตัวติดกับมานพตลอดเวลา จนทำให้นายเศรษฐีผู้เป็นพ่อ เห็นว่าหญิงสาวทำตัวไม่น่ารัก อีกทั้งยังคงอยากได้ลูกชายตนไปครอบครองเป็นแน่ แต่แท้จริงแล้ว นายเศรษฐีนั้นหมายตาลูกเป็ดไว้ให้แก่ลูกชายตน ท่านจึงวางแผนให้เพื่อนของมานพแกล้งทำทีเข้าไปหาลูกเป็ด เพื่อพูดคุยสนใจในตัวหญิงสาว ในระหว่างที่ลูกเป็ดกำลังทำอาหารจัดเตรียมมาวางไว้ที่โต๊ะให้ผู้คนได้กิน เหล่าบรรดาหนุ่มๆก็เริ่มแผนการตามที่พ่อเศรษฐีวางไว้
ข้าว่าลูกเป็ดจริงๆนางก็ดูน่ารักดีนะ อีกทั้งยังเก่งอัธยาศัยดี พูดจาฉะฉาน ตัวข้าชักจะเริ่มสนใจในตัวนางแล้วละ
มานพเห็นเพื่อนๆดูสนใจลูกเป็ดเป็นพิเศษ ผิดจากตนที่สนใจในตัวมายม เขาจึงตั้งข้อสังเกตลูกเป็ดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เพื่อนๆของเขานั้นหมั่นซื้อข้าวของขนมมาฝากลูกเป็ด ดูสนใจเธอเป็นพิเศษ ชายหนุ่มถึงสามคนมารุมตอมลูกเป็ดที่ดูแล้วจะขี้เร ที่ไม่มีอยู่ในสายตามานพเลย แต่ทำไมเพื่อนๆพวกเขานั้นสนใจเธอยิ่งนัก จนกระทั่งวันเวลาผ่านไป นายเศรษฐีก็พูดถึงลูกเป็ด และมายม เรื่องการทำงานของเธอทั้งสองคนให้ลูกชายตนได้ฟัง มายมนั้นเป็นหญิงที่เอาแต่ใจ เอาแต่แต่งตัวสวยไปวันๆ นิสัยใจคอแตกต่างจากลูกเป็ดอย่างสิ้นเชิง อีกทั้งยังทำงานเอาแต่ความสบาย ลูกเป็ดนั้นทำงานได้ทุกอย่างอย่างขยันขันแข็ง ไม่เกี่ยงงานเลยแม้แต่น้อย จนวันนี้เพื่อนของนายมานพได้ซื้อข้าวของมาฝากลูกเป็ดอย่างมากมาย ทำให้มานพมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป จากที่เคยนิ่งเฉยกับลูกเป็ด
อีกแล้วเหรอ เพื่อนฉันเอาของมาฝากเธออีกแล้วหรือ มันจำเป็นที่ต้องเอามาฝากบ่อยครั้งขนาดนี้เลยหรือไง
อ้าว มานพ คนอื่นเขามีน้ำใจซื้อข้าวของมาฝากฉัน ไม่ดีหรือ เขาอุตส่าห์ดั้นด้นเอาของมาฝากฉันถึงที่นี่ ฉันก็ต้องรับไว้สิ หากปฏิเสธก็น่าเกลียดกันพอดี เช้าวันรุ่งขึ้น มานพได้ชวนลูกเป็ดไปที่ตลาด แล้วก็ซื้อข้าวของมามากมายหลากหลายอย่างมากินที่บ้าน ลูกเป็ดสังเกตดูแต่ละอย่างของที่มานพซื้อนั้น เป็นของที่เธอชอบกินทั้งนั้น โอ้โห วันนี้นายซื้อของ มีแต่ของโปรดฉันชอบกินทั้งนั้นเลยนะมานพ หากฉันจะขอกินด้วยกับนายจะว่าอะไรไหม
ฉันจะว่าอะไรเธอได้ ก็ฉันตั้งใจซื้อให้เธอกินนี่นะ
อะไรนะ เธอตั้งใจซื้อให้ฉันกินอย่างนั้นหรือ โอ้โห วันนี้ทำไมใจดีจัง นายเท่สุดๆไปเลย เมื่อมานพได้ยินที่ลูกเป็ดพูดเช่นนั้น ก็ทำให้ตนรู้สึกยิ้มไม่หุบ เขารู้สึกว่าหญิงคนนี้มีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะ จึงไม่แปลกเลยที่เพื่อนของเขานั้น สนใจในตัวหญิงสาวเป็นพิเศษ ลูกเป็ดเป็นคนพูดจาฉะฉานน่าฟัง อีกทั้งยังขยันและเก่ง จนวันหนึ่ง นายเศรษฐีผู้เป็นพ่อ จึงตัดสินใจพาลูกเป็ดไปทำธุระในเมืองใหญ่
พ่อมีงานให้ลูกเป็ดทำประมาณสามเดือน นางคงไม่ได้อยู่ที่นี่แหละลูกเอ้ย สามเดือนเลยเหรอครับพ่อ ไปที่ไหนกันหรือครับ ไม่ต้องรู้หรอกนะ พ่อไปก่อนละ
ลูกเป็ดนั้นก็ได้เดินทาง เธอนั้นจึงได้มาบอกมานพ ฉันต้องไปก่อนนะ สามเดือนเจอกันดูแลตัวเองด้วยนะ ถ้าฉันไม่อยู่ นายคงจะคิดถึงฉันแย่เลยละ
ยายลูกเป็ดบ้า พูดเข้าข้างตัวเองอยู่ได้
หญิงสาวทำให้เขายิ้มไม่หุบ อย่างมีความสุข อีกด้านของมะยม เธอนั้นใช้จังหวะที่อยู่ที่นี่ เพื่อที่จะให้ได้ใจมานพมาครอบครอง แต่กลับตรงกันข้าม ตลอดระยะเวลาที่ลูกเป็ดไม่ได้อยู่ที่นี่ ชายหนุ่มก็มีอาการเหม่อลอย บางครั้งได้ยินเสียงแตรรถที่อยู่หน้าบ้าน ตนก็คิดว่าผู้เป็นพ่อได้พาลูกเป็ดกลับมาแล้ว
สามเดือนนี่นะ แล้วข้าจะคิดถึงยายลูกเป็ดไปทำไมกันนะ
วันเวลาผ่านไปนานวันเข้า มะยมพยายามเข้าหามานพทุกอย่าง แต่กลับไม่ทำให้เขานั้นสนใจในตัวเธอเลย ยิ่งทำให้ชายหนุ่มรำคาญใจ แล้วรู้สึกเบื่อหน่ายกับมะยม เธอเป็นคนขี้เกียจ ไม่ค่อยสนใจอะไร วันๆเอาแต่ชายตาแลมองชายหนุ่ม ทำให้มานพรู้สึกว่าหญิงคนนี้ไม่น่าค้นหา ผิดกับลูกเป็ด ถึงเธอจะมีใบหน้าที่สิวเหอ ร่างดูอวบอ้วน แต่เธอนั้นก็มีสิ่งที่น่าค้นหามากมายในตัว แถมยังเป็นคนที่น่ารัก บัดนี้ตลอดระยะเวลาสามเดือน ที่ลูกเป็ดไม่ได้อยู่ที่นี่ ทำให้ชายหนุ่ม รู้สึกว่าตัวเขานั้นน่าจะมีใจให้กับลูกเป็ดเข้าแล้ว และเพื่อนของเขานั้นก็กลับมาที่บ้านอีกครั้ง นำขนมอร่อยๆมาฝากลูกเป็ดอีกเช่นเคย ทำให้มานพนั้นเขามีอาการหึงหวงหญิงสาว
ลูกเป็ดไม่อยู่หรอก ข้ากินแทนแล้วกัน มีธุระอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีธุระเองก็กลับไปก่อนได้นะ
ตลอดระยะเวลาที่ลูกเป็ดไม่อยู่ มะยมคอยเฝ้าสังเกตว่าชายหนุ่มมีอาการเปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนที่ตีสนิทกับเธอ อีกทั้งยังดูเหมือนจะชอบเธอ แต่บัดนี้ชายหนุ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปมาก ดูเหมือนว่าจะชอบลูกเป็ดเข้าแล้ว มะยมเฝ้าสังเกตจนเขานั้นมั่นใจว่า มานพไม่ได้ชอบเธอ แต่กลับมีใจให้ลูกเป็ดโดยที่เขาไม่รู้ตัว หญิงสาวจึงตีตัวออกห่าง ไม่มาทำงานที่บ้านของเศรษฐีอีก หลังจากนั้นไม่นาน บัดนี้ก็ครบสามเดือนแล้ว มีเสียงแตรรถที่หน้าบ้าน ชายหนุ่มจึงรีบวิ่งไปเปิดประตู เพราะคิดว่าน่าจะเป็นพ่อของตนและลูกเป็ดอย่างแน่นอน แตรรถคันที่หนึ่งก็แล้ว คันที่สองก็เป็นคนมาส่งจดหมาย ส่วนคันที่สามนั้นก็เป็นคนมาส่งพัสดุสินค้า จนทำให้เขารู้สึกสับสนในใจ ในระหว่างนั้น ชายหนุ่มกำลังนั่งทบทวนหัวใจของตนอยู่ว่า เหตุใดจึงรอหญิงสาวและพ่อของเขาเพื่อที่จะกลับมา และแล้วก็มีเสียงแตรรถดังขึ้นอีกครั้ง ชายหนุ่มจึงไม่ออกมาต้อนรับ ให้คนใช้นั้นไปดูแทนว่าเป็นรถใครกันแน่ จนกระทั่งเขานั้นก็นั่งเหม่อลอยอยู่ครู่หนึ่ง ทันทีที่ประตูเปิดออก ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งมีลักษณะ มีน้ำมีนวลไม่ถึงกับอวบอ้วน ผิวพรรณขาวละเอียด ใบหน้าที่เกลี้ยงเกลา
มาหาใครครับ แล้วคุณเป็นใคร ทำไมถึงมาที่บ้านผม
ฉันมาหามะยม กับคุณมานพนะคะ ฉันเป็นเพื่อนของพวกเขา
มะยมเขาไม่มาทำงานที่นี่แล้วครับ
ทันใดนั้น ชายเศรษฐีผู้เป็นพ่อก็เดินเข้ามา
พ่อ พ่อมากับใครครับ แล้วลูกเป็ดมาด้วยไหม เธออยู่ไหน ทำไมถึงไปนานกันจังเลย ฮ่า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 ถามคำถามยาวขนาดนี้ แล้วพ่อจะตอบคำถามไหนก่อนดีล่ะลูกเอ้ย ยังไม่ได้เจอกันอีกหรือกับลูกเป็ดนะ ยังเลยครับพ่อ แล้วเธอไปไหน ผมคิดถึง
ผู้เป็นพ่อของชายหนุ่มได้แต่ยิ้ม แล้วก็เดินจากไป อีกทั้งหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าชายหนุ่ม เธอนั้นยังมีใบหน้าที่หน้าตาน่ารัก ผิวละเอียดแล้วยืนยิ้ม ใบหน้าอันเกลี้ยงเกลาดูแล้วน่าเอ็นดูกว่าลูกเป็ดเป็นอย่างมาก แต่ชายหนุ่มก็ไม่ได้สนใจเธอแต่อย่างใด เดินตามพ่อของตนไปถามหาแต่ลูกเป็ด ในระหว่างที่ชายหนุ่มกำลังพูดคุยกับพ่อ เพื่อเดินตามพ่อไปถามหาหญิงสาว ทันใดนั้นเอง คนขับรถของท่านเศรษฐีก็เดินเข้ามา พร้อมกับหยิบสิ่งของมาเพื่อมอบให้หญิงสาวคนดังกล่าว แล้วก็เอ่ยเรียกนางขึ้น ลูกเป็ด นี่ใช่กระเป๋าของหนูไหม ใช่ค่ะคุณลุงสม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวลูกเป็ดไปยกเองก็ได้นะคะ เกรงใจ มานพเมื่อได้ยินชื่อลูกเป็ด เขาจึงตกใจแล้วรีบหันกลับมา ในที่สุดหญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าชายหนุ่ม นั่นไม่ใช่ใครอื่นไกล แต่เป็นลูกเป็ดที่ปัจจุบันนั้น เธอทั้งงดงามน่ารัก ทำให้ชายหนุ่มเขินอาย ที่ตนนั้นเผลอทำทีท่าคิดถึงหญิงสาวให้นางได้เห็น อายฉันเหรอมานพ ไม่เห็นต้องอายเลย ฉันก็คิดถึงนายเหมือนกัน ขอบใจนะที่คิดถึงฉัน
เออ คือว่า ก็คิดถึงตามประสาเพื่อนนั่นแหละ
นายเศรษฐีผู้เป็นพ่อจึงได้พูดขึ้นว่า
ถ้าลูกคิดถึงลูกเป็ดตามประสาเพื่อน งั้นพ่อจะยกลูกเป็ดให้แก่เจ้าถมมัน เจ้าถมมันหลงรักลูกเป็ดมาตั้งนานแล้ว หนูลูกเป็ดยินดีไหมลูก ถมเป็นคนดีนะ
ไม่ได้นะครับพ่อ ผมชอบลูกเป็ด สามเดือนที่ผ่านมา พ่อพาลูกเป็ดไปไหนก็ไม่รู้ ผมคิดถึงเธอตลอดเลย เธอคนนี้แหละ คือคนที่ผมจะแต่งงานด้วย พ่อจะมายกเธอให้ใครไม่ได้นะ
ในที่สุดชายหนุ่มที่ปากแข็งจึงได้สารภาพความในใจของตนออกมาให้กับลูกเป็ดได้รับรู้ หญิงสาวเองก็ชอบชายหนุ่มไม่ต่างกัน จึงทำให้ทั้งคู่นั้นตกลงปลงใจที่จะคบหาดูใจกัน พอนานวันเข้า เมื่อพ่อเศรษฐีของนายมานพมั่นใจแล้วว่า ลูกเป็ดนั้นจะเป็นลูกสะใภ้ที่ดีและจะเป็นภรรยาที่ดีของลูกชายตนได้ นายเศรษฐีจึงไปสู่ขอลูกเป็ด ให้มาเป็นภรรยาแก่ลูกชายตน แล้วก็ทำให้เขาทั้งคู่ ได้ครองรักกันอย่างมีความสุขนั่นเอง จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง Sanonoi Story ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้ทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ